ปอปอปอกูไปละบ้านผีตายไผ่มาต้องมาย่างกูไว้เนอะสิบกูกับมาอยู่สาวกูกับมาอยู่เงินซื้อกูไปจะได้ถ้ามาถึงล้านน้องเจ้า อยู่มากะเติงเมื่อกะเติงวันอยู่กับบ่าห้าขนางอย่างมาตกกะมาเนี่ยว่าจะได้แล่งบัตรสองบาทเฮือปอไหลไข่ปอปังตะก่อนปอเมียเฮือวันสองสามร้อยบาเดียวปีน้อยปอบาได้อะยังสดเข้าบ้านบาได้สตางค์หาใครเอาลูกกุ้ยขนางบ้านนั้นอย่างนั้น น่ะเฮ้อแล้วกูเตียวมาเดี๋ยวบาเดียวเนี่ยงมกระซอนเนี่ยบาหันตาสักอันเออกระเป๋าห้ากันนะกำโคตนะเปียยังได้กับเปียมาก่อนนะพอดูกูเปียแถวใบหินจ้าคัดตีนโม เออกูอย่ามาเอ็นดูตัวเก่าแล้วจะไปกินไปตานตินไหนจะไปหาอีม้อยลายตากะไก่จะไปเปิ่งอีลัสมีผัวกะสวกสวกยังหมาจะโทรไปหาอีสะอา อีนี่กะลับเจ้ามันว่าจะได้มีเวลาจำเลขอีบ้าเนี่ยกูเสี่ยงใจกะสีถ่าจะได้นอนกับหมาแม่ดองข้างตางนะอีหมอบแมบหมอบแมบหมอบแมบแง่อีไฟมาซอดกุ้มได้นะคะมาตายเฮียไว้นี่ไผจะไปหู้เนี่ยมาได้ไปบอกผีปุญญาผีปุญญีผีจุติผีเจ้าได้ผีซื้อบ้านผีซื้อบ้านผีไปเหี่ยวแต่นะคะไฟจริงเนี่ยมันรู้กันอย่างไรเอาบาตาบอกมีงบกะต้องรอเพราะกูแข่งหักขาห้านกันบ่ออดแอดออดแอดกูรู้เลยนะคะเสียงสนิมเฮ้ยนะโหอันนี้มันหมาไม่ดองลูกไหนมานี่
ไม่ต้องโป่งกูจัดงาม
มีกระเหี้ยนเอาไหนมางามอีกอกตายแม่มึง
ออดออด
คิ้วรถสีล้อบ้านไหนนี่
ห้องรถสีลอกกะจะไปทางไหน
ไปบ้านหลุมนี่หัวตาได
หัวสาวเมาลอยรอคนเต็มก่อนไปออก
บัดเต็มไงออกแล้วบัดได้กะ
เอามาห้าสิบเดี๋ยวออกเลยอะ
อ่ะเอามาจ่วยขนซาพักเลยวัดประดังมาตกน้อยเหนอะแล้วก็จอดเลย
เออใกล้จะแผ่วแล้วกดออดเอาอ่ะไปขึ้นรถอุ่นเคียงเราไปหันนะเออมันขนอย่างมาล่ำเหลียบะไปหินดินกีกะ
แง่อีซีล่อเหี่ยนอนย้ายเป็นแลบ
อ่ะเตรียมขตังมาเฮอเปียงบ่มีทอนเนาะ
โอ้ขี้เคล
ออกรถเลยลุงใจใจโป่งกูจะเอินนี่ตัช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 
โอ๊กตายแม่มึงมึงฟังไปเสี่ยงกันสมาชิกกะ
คิงว่าคิงจืออย่างก็
มึงเป็นนายทะเบียนกะมาถามจือกูนี่
อ๋อกูกระถามดีแล้วมันจะไปไหน
ไปลั่นสลุงหัวเลยวัดห้วยผักแขกนี่ไปน้อยเดียวบ่ได้
ปะหลวงแม่เท่าจะข้ามทางเบรกพา ตัช
ขอให้พระทำโทษมึงอย่างหนักโอ้แม่หลวงเนี่ยกันตับตับตับเตยเก้าหนึ่งเก้าสองงั้นโอ้กูใจมาดีกูจะใครแก้มแขนหล่นอีกเข้าใจไหมวะ
ตัชอาอีอาอาอีอา
แห่อีกหนีเขี้ยวหนีกลาง
คิงโมโหจักกะไปบอมลูกไหนมาบ้านเนี่ยซีเรียสบารักมันเป็นคนไห้ก็เลยโดนยับเสขอกที่คุกอัสคาบัน
โหแล้วมันป่ายออกมาจะไหน
กันนะเนาะกูกะเคสบ้านนี้มันก็จัดพญาหมอกก็นะป่ายออกมาได้นี่นะเปิ้นว่ามันเป็นลูกน้องหัวโปเลยนะของคนที่คิงกับหัวพายอะ
บลอดที่โบหันกุ้มติจะกลัวน้ำตียังปอกกู
เตรียมตัวเนอร์รถสองกันกอบกันมาฮันเริ่มสวดได้เลยตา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 ยแน่ ไก่เข้าไปอีกนี่จะจะจะชิดเข้าไปอีกหน่อยระวังกระหม่อมเนอะ
เอาอีกเอาเอาเลยเอากูตายเลยไป ไป
ถึงแล้วล้านสลุงหัว
ยังไปส่งกูที่ไปเหี่ยวของมันไปน้ำแล้วบ่พาย